เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้กลับมาอีกครั้งกันแล้วกับเกม Dragon Ball Z Dokkanbattle นะครับวันนี้ผมจะมาทำคลิปตัวละครตัวฟรี1ตัวที่ได้รับการ EZA ไปในเซิร์ฟเวอร์เราล่าสุดนะครับแล้วก็เป็นตัว LR Prime Battle ก็คือโกฮังเด็กตัวนี้โกฮังเด็กแดงจากภาคไซยาซาก้านะครับหรือว่าชื่อที่ผมตั้งให้ก็คือโกฮังซูเปอร์แมนนั่นเองไงเพราะว่าท่า pose นี่แบบตึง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 ซูเปอร์แมนอะนะมันคือโกฮังตอนที่ว่าโกรธนะครับใส่ลาดิสนั่นแหละตอนภาคไซยาซาก้าตอนต้นๆของดราก้อนบอลแซดเลยตัวนี้ก็เป็น LR ที่มีอายุมานานแล้วเหมือนกันเพราะว่า ผมจำได้ว่าผมเคยทำคลิปไปนานแล้วแต่เป็นการทำคลิปก่อน EZA ไงตอนเนี้ย ผ่านมาหลายปีหลังจากได้ EZA ไปแล้วนะครับจะมีความสามารถอะไรเพิ่มขึ้นมานะครับเป็นยังไงกันบ้างก็เดี๋ยวลองมาดูกันเลยละกันนะครับก็สำหรับการเล่นด่าน EZA ของโกฮังเนี่ยมันจำเป็นต้องปั้นตัวละครทั้งหมดที่ผมโชว์ตรงนี้เลยนะต้องปั้นทั้งหมดในทีมเนี้ยเอามาครบทุกตัวนะครับเพราะว่าการลงด่าน EZA Area ของพวกตัวละคร Prime Battle เนี่ยเกมมันบังคับให้เราปั้นแบบปั้นเฉพาะตัวละครเลยนะไม่ใช่ว่าเอาตัวละครฟรีตัวไหนมาเล่นก็ได้นะครับเนี่ย6ตัวเนี้ยปั้นมาแล้วก็ต้อง EZA ด้วยแล้วก็ต้องดาวลุงด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ดาวลุงคุณก็เอามาเล่นไม่ได้นั่นแหละครับก็แค่ไปปั้นมาซึ่งก็แนะนำว่าให้จัดทีมแบบผมเลยนะครับจัดทีมเอาใช้ผู้นำของซาบอนกับโรเลียมานำแล้วก็ให้เบต้าฟ้าตัวสไตล์เนี่ยแบกเอาถ้ามันได้โผล่มาใน1 turn ก็สามารถยิงตายไปใน1ครั้งได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าพี่แกเขาโผล่มานะครับในด่านโกฮัง EZA Area เนาะก็ตามนั้นนะครับ มาลองดูความสามารถของโกฮัง LR เด็กกันดีกว่านะครับมาดูที่ท่าไม้ตายกันก่อนเลยนะว่าหลังจากการ EZA เป็นยังไงหลังจากการ EZA นะครับท่าไม้ตายเล็กเป็นการ Greatly Lower Damage ของฝ่ายตรงข้ามอย่างเดียวเลยไม่ได้มีการเพิ่ม buff ตัวเองอะไรทั้งนั้นนะครับแล้วก็ท่าไม้ตายใหญ่เนี่ยเป็นการเพิ่ม ATK Defense ตัวเอง 30% 1 turn แล้วก็ Massive Lower Defense เป็นการลด Defense แบบมหาศาลเลยนะครับ 80% ได้ของใหม่หลังจากการ EZA ก็คือเป็นการเพิ่ม buff ตัวเองนะครับ buff ATK Defense ขึ้นมา 30% รู้สึกว่าที่ผมทำคลิปไปครั้งก่อนน่ะ ผมน่าจะพูดไปถึงอยู่มั้งว่า คือมันไม่ได้มี buff จากเอฟเฟกต์ไม้ตายเลยอะตอนนั้นนะตอนที่ว่ายังไม่ได้ EZA อะแต่ว่าตอนนี้หลัง EZA มันมีมาให้แล้วถ้าผมจะไม่ผิดนะผมพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันว่ามันไม่ได้ buff อะไรเลยมันเลยดูแบบไม่ได้สุดเท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยตอนนี้มี buff มาให้จากการยิงท่าใหญ่แล้วก็ถือว่าดีขึ้นแหละถึงแม้มันจะเพิ่มแค่ 30% ก็ตามแต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลยเหมือนเมื่อก่อนนะฮะต่อมานะครับความสามารถ passive ของโกฮังตัวนี้หลังจากการ EZA จะมีการตั้งต้นนะครับคิบวก4 ATK Defense บวก 59% นะครับถ้าเกิดว่ามีตัวละครที่ชื่อว่าโกคูอยู่ในทีมนะครับคือตัวเนี้ยบอกเลยว่าจะเก่งได้ต้องมีพ่อเขาก่อนนะครับต้องมีตัวละครชื่อว่าโกคูทั้งในทีมใน turn เนี่ยต้องมีไว้ก่อนถึงจะทำให้ตัวละครนี้เก่งเต็มที่นะครับอย่างมีในทีมเนี่ยได้แล้วคิบวก4 ATK Defense 59แล้วถ้าเกิดว่ามีตัวละครที่ชื่อว่าโกคูนะครับโจมตีใน turn เดียวกันกับตัวละครตัวนี้เนี่ย มันก็ได้รับคิบวก4อีกรอบนึงนะฮะ ATK Defense 59% อีกรอบนึงไปอีกนะครับเป็นการบวกทับให้อีกครั้งหนึ่งถ้ามีโกคูใน turn เมื่อกี้ในทีมแต่ว่าอันนี้ใน turn นะครับไม่งงเนาะแล้วก็ ความสามารถต่อมานะครับ โกฮังจะได้รับ ATK Defense บวก 58% เมื่อทำการโจมตีท่าไม้ตายอันนี้เป็นความสามารถติดตัวเลยยิงท่าไม้ตายตีแรงขึ้นถึกขึ้น 58% เป็นการบวกหลังยิงแล้วก็ถ้าหากว่าตีท่าไม้ตายใหญ่นะครับจะได้รับ ATK Defense อีก 58% แล้วก็มีโอกาส High Chance ในการติด Critical Hit ด้วยเมื่อทำการโจมตีท่าไม้ตายใหญ่นั่นแหละคือยิงท่าใหญ่แม่งก็ลุ้นคิได้เลยไม่ต้องไปนั่งลุ้นจากเส้นทางหรืออะไรนะลุ้นคิ High Chance จากการยิงท่าใหญ่ได้แล้วก็เพิ่ม buff ตัวเองด้วยเช่นกันในการยิงท่าใหญ่ ถือว่า บวกหลังยิงนี่ให้ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะเพราะนี้ก็2ก้อนแล้วนะครับถึงแม้จะเป็นก้อนที่ว่าบวกแค่ 58% แต่ว่า 58% ก้อนหลังยิง2ก้อนเนี่ยก็น่าจะแรงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันความสามารถต่อมานะครับโกฮังของเราจะได้รับคิบวก12คิถ้าหากมี HP ที่ 58% หรือว่าต่ำกว่าแล้วก็จะทำการตี critical แน่นอน 100% นะครับเมื่อมี HP ที่ 58% หรือว่าต่ำกว่าตอนโจมตีท่าไม้ตายใหญ่นะต้องยิงท่าใหญ่แหละถึงสามารถแบบติดคีได้ตอนคุณเลือดต่ำแล้วก็จะได้รับ ATK Defense อีก 58% นะครับพร้อมกับการป้องกัน damage ที่ได้รับอีก 58% เมื่อมี HP ที่ 58% หรือว่าต่ำกว่าซึ่งตรงนี้ใช้งานได้1ครั้ง คือเอาง่ายๆนะครับสรุปเลยก็คือความสามารถทั้งหมดของโกฮังแบบกระชับนะครับต้องมีโกคูใน turn เพื่อเก่งเต็มที่และก็ต้อง เลือดต่ำกว่า 58 เพื่อจะได้รับ buff ความสามารถแบบ full buff ทั้งหมดแต่ว่าไอการเลือดต่ำกว่า 58 เนี่ยเป็น buff ติดตัวแค่รอบเดียวของโกฮังก็คือ1เกม1ครั้งนะครับถ้าคุณเลือดต่ำกว่า 58 ครั้งแรกอะโกฮังจะโหดมากเพราะว่าในด้านการป้องกันก็ได้เพราะมีการ damage 58% ในด้านการโจมตีก็แรงขึ้นถึกขึ้นด้วยแล้วก็ตีคิ 100% ด้วยนะครับนะเป็นตัวละครที่ว่าเลือดต่ำปุ๊บก็พุ่งปี๊ดไปอีกซึ่งก็คิดว่าต่อให้คุณเลือดไม่ต่ำนะไม่ได้ run passive ไอเลือดต่ำกว่า 58 ครั้งแรกเนี่ย คือต่อให้คุณเปิดมา turn แรกคุณเล่นเลยอ่ะ damage ของโกฮังผมว่าไม่น่าเกลียดมันดูมีบวกเปอร์เซ็นต์ให้เยอะดีทั้งการตั้งต้นทั้งการบวกหลังยิงนะครับถ้ามีโกคูเนี่ยน่าจะทำ damage หลัก4ล้านง่ายๆผมว่าตัวเนี้ย คืออันนี้ที่ผมคาดไปนะน่าจะ4ล้านง่ายๆเลยสำหรับตัวละครตัวนี้ซึ่งคิดว่าเล่นจริงน่าจะแรงกว่านั้นผมแบบตั้งความคาดหวังไว้แบบง่ายๆก่อนไงแต่เล่นจริงน่าจะไปประมาณแบบ5ล้านได้หรือมั้งต้องลองดูกันนะครับซึ่งนี่แหละนี่คือความสามารถทั้งหมดของโกฮังซูเปอร์แมนนะครับต้องมีคุณพ่อในทีมคุณพ่อใน turn ถึงจะสามารถแบบโชว์พลังศักยภาพได้เต็มที่ที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับเก่งตอนเลือดต่ำครั้งแรกแค่นั้นพอเลือดต่ำครั้งแรกจบไปแล้วก็กลับมาใหม่ก็จะกลับมาเก่งเท่า turn แรกที่โผล่ออกมาและเท่าเดิมเท่าทุนเลยนะครับประมาณนั้น นะตัวนี้ไม่ได้มีเรื่องของ Active Skill หรือว่าอะไรนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าหลังจากที่อ่านความสามารถหลัง EZA ไปเนี่ยพอเห็นโอกาส High Chance ในการคิตอนยิงท่าใหญ่ ผมคงต้องไปแก้เส้นทางสักหน่อยแล้ววะกูว่า <laughs> ใส่คิ22เน้นๆเลยนะครับผมเดี๋ยวขอเวลาไปแก้เส้นทางแป๊บหนึ่งนะฮะนี่นะครับผมก็แก้มาเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นเบิ้ล20แล้วก็คิ17หลบเวล2เอาจริงผมอัพมาก่อนผมใส่มาก่อนได้ EZA ไงถ้าหากว่า มัน ถ้าเกิดว่าคุณเพิ่งฟาร์มมาเนี่ยแนะนำว่าไปใส่หลบติดหน่อยก็โอเคนะเพราะว่าบางโอกาสเวลามันเผื่อมันทำงานโชคดีอ่ะมันหลบได้ก็น่าจะ แบบเอาไว้พลิกเกมได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะติดไว้หน่อยก็ดีสักเวล3ก็ได้นะติดหลบสักช่องนึงอะไรเงี้ยกำลังโอเคนะครับเพราะว่าหลัง EZA คือ คิมันจำเป็นไหมมันมีมันก็ไม่ได้ผิดนะที่ว่าจะมีคิให้จากเส้นทางของเราที่เราอัพมานะแต่ว่าด้วยความที่ว่านั่นแหละ passive มันตีคิได้อยู่แล้วอะและเป็นโอกาส high chance ก็ครึ่งหนึ่งก็ต้องมีติดบ้างอยู่แล้วเป็นธรรมดาดังนั้นก็เบิ้ลนำแหละครับเบิ้ลนำคิตาม หลบอะไรก็แล้วแต่ทุกคนว่าจะไปอัพนะแต่แน่นอนว่าทุกคนต้องอัพเบิ้ลนำหลัง EZA เนาะ link skill เนี่ยประมาณนี้เวล7เวล6กันแล้วนะครับอัพมานานมากแล้วก็ไม่ได้อัพอีกเลย <laughs> ที่เห็นเวล7เวล6นี่คืออัพมานานมากเลยนะอันนี้คือไม่ได้ไปนั่งอัพลิงก์ปัจจุบันเลยนะครับอัพมานานแล้วนะฮะ ID ผมจะมีตัวละครแบบว่าเวลกลางๆเยอะหน่อยแทบทุกตัวเลยเพราะว่า อัพลิงก์มาทำ showcase ตัวละครในคลิปไงแล้วก็ไม่ได้ปั้นลิงก์อีกเลยก็ปล่อยยาวนอนคลังไปตลอด <laughs> นะครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันด้วยทีมโกฮังใหม่เนาะตรงนี้ เอาละครับมาเราจะมาเล่นกันต่อนะครับผมเมื่อกี้ผมเล่นไปแล้วแล้วก็เพิ่งโดนชุบมาจากตัวเพื่อนนะครับผม อันนี้จะมาเล่นในด่านของ Metal Cooler Core นะไม่เล่นมานานแล้วนะครับก็เดี๋ยวกะจะมาโชว์ damage ก่อนเพราะไอ phase เนี้ยแม่งตีไม่เข้าไปรอสู้กันที phase สุดท้าย นะมา ให้โกคูตัวนี้อยู่ role หลักเล่นกับโกฮังไปก่อนตอนนี้ผมคิดว่าเรายังเลือดไม่ต่ำกว่า 58% นะก็คือยังไม่ได้ผลอะไรแบบที่เป็นแบบผลหนึ่งครั้งของเกมมันอ่ะ แต่ว่า defense เนี่ยตั้งต้นมา 200,000 เลยนับว่าเยอะอยู่สำหรับการตั้งต้นนะครับเพราะหลังยิงอย่างที่บอกว่ามันบวกเยอะมาก <laughs> คือหลังยิงโอ้ยโกฮังนี่ดีมากเลยเนี่ย ถ้ามันตั้งต้น 200,000 แต่หลังยิงมันบวก 58% 2 ทบมาโอ้โห เชี่ย คืออย่างที่เห็นว่าเราอะยังเล่นไม่ต่ำกว่า58นะครับ มันเกิน58ด้วยซ้ำคือยังไม่ได้ผล buff ด้วยซ้ำแต่ว่าตั้งต้น 200,000 น่ะคือตั้งต้นมันดูน้อยอะถูกต้องนะครับแต่ว่าเป็นตัวละครเก่งหลังยิงอีกหนึ่งตัวซึ่งหลังยิงตัวนี้บวกเยอะมากมันบวก2ทบไง มันบวก 58% 2 รอบแล้วก็มีจากการยิงท่าใหญ่ด้วยที่ว่ายิงท่าใหญ่เนี่ยได้ ATK Defense อีก 30% ดังนั้นนี่ไม่น่าเกลียดเลยนะ อันนี้มีซับจากตัวเพื่อนตัวของเราด้วยนะครับเล่นช่อง3 11 ล้าน เฮ้ย ตัวฟรี 11 ล้าน Prime Battle และมีโอกาสคี high chance ติดนะครับ massive lower defense ไปฮะแต่ไม่ติดเบิ้ลของเราเบิ้ล20ไม่มานะ คืออย่างว่าแหละถ้าเกิดว่าเป็นพวกตัวละครที่ว่าไม่ได้มีการตีเบิ้ลจาก passive มาให้บ่อยอ่ะต่อให้คุณใส่เบิ้ลจากเส้นทางมาเวลเยอะขนาดไหนนะมันก็ติดยากนะครับ เพราะว่าไอการติดเบิ้ลจากเส้นทางเนี่ยถ้ามันมีพวกเบิ้ลธรรมดาใน passive มาเสริมให้อ่ะยิ่งมันเบิ้ลบ่อยเนี่ยเบิ้ลจากเส้นทางมันยิ่งติดง่ายไงมาเดี๋ยวผมจะใช้เทมป้องกันก่อนเลยอันดับแรกนะครับการตัวด้านหลังเนาะ มันซิลไม้ตายโกคูพ่อลูกด้วยโอ้โหเวนตะไล เอาอย่างนี้อีกแล้วแกซิลได้จำไม่ได้ว่ามันซิลได้เลยนะ <laughs> ไม่ได้เล่นนานถึงขั้นที่ว่า จำไม่ได้ว่ามันซิลไม้ตายได้จำได้แค่ว่าผมนึกว่ามันจะล็อกได้เว้ยแต่มันซิล มันไม่ได้ล็อกตำแหน่งสงสัยจำผิด แต่เราใช้ทิมไปแล้วแหละก็คงจะไม่เป็นอะไรมากมั้ง แต่ก็อีกใจก็อยากภาวนาให้มันโดนเจ็บๆกันนะ สองตัวด้านหลังนะฮะคือโดนเจ็บแต่ว่าอย่าถึงตายแล้วกันเพราะถึงตายมันก็ไม่สามารถเล่นต่อได้ เอาให้เจ็บพอนะครับ ถ้ามันเลือดต่ำกว่า58เนี่ยโกฮังก็จะเก่งเต็มที่ครับทั้งถึกทั้งแรงอะไรของมัน เนาะ โอ้โหคูลเลอร์เมทัลคอกูแบบ โดน11ล้านเข้าไปหายไปหลอดหนึ่งสมัยมาใหม่ๆด่านมันยากมากนะครับผมบอกให้ตอนนี้คือตัวละครใหม่ๆเข้ามาก็ตามยุคสมัยกันไป นะ สมัยนั้นผมจำไม่เลยว่าแรกๆคือแบบรู้สึกว่าด่านมันถึกมากอะทั้งถึกทั้งแรงอะแต่ตอนเนี้ย ไม่ได้รู้สึกว่ามันถึกแล้วอะรู้สึกว่ามันก็นวดปกติดีนะครับหลังจากที่ผมไปเล่นด่าน9ปีของโบลี่ไอเลโซนบอสรัดมาแล้วอะ <laughs> มันก็ปกติไปหมดแล้วแต่ว่าอาจจะตายตรงนี้ได้หรือเปล่ามีเทียมกันอยู่นะ หุย เชี่ย ไอ้ซาด บ้าบอ บ้าบอจริงๆแต่นั่นแหละครับ คือวิธีสังเกตว่าคือเผื่อใครแบบไม่ชัวร์จังหวะไหนที่ว่ามันเลือดกึ่งก้ำระหว่าง58หรือว่า57อะไรอย่างเงี้ยเราดูเลยว่าคีตั้งต้นของโกฮังอ่ะมันเต็มหลอดอย่างนี้หรือเปล่าถ้ามันเต็มหลอด24คีอย่างเงี้ยแสดงว่ามันได้ผลคีบวก12มาให้ครับตอนมันเลือดต่ำกว่า 58% เท่ากับว่าตอนนี้โกฮังทำงาน passive สุดโกงของพี่แกแล้วนะฮะโกฮังซูเปอร์แมนนะครับได้ run passive สุดโกงของน้องเขาแล้วแต่ว่าก่อนจะไปโชว์พลังสุดโกงของโกฮังนะครับพลังแฝงของน้องโกฮังเรามากด active ของคุณพ่อโกคูก่อนดีกว่าได้กด2คนด้วยนะจัดไปเอาโกคูฟรีก่อน คือมันซิลไม่ตายโกคูเวอร์ชัน C นะแต่ว่าเราก็กด active ได้ไม่สน มันโดน seal นะไอตัวเนี้ยแต่เรากดเพื่อเพิ่ม defense ไปก่อนนะครับ ตัดหลังให้3ล้านแล้วก็โกคูไคโอเคนนะครับ ตัดเข้าไป ปาบอลเกงกิใส่ คือ damage เมื่อกี้11ล้าน แบบยังไม่ได้ buff full buff นะเป็น buff แบบปกติของเขาเลยซึ่งผมว่าดีมากแต่ด้วยความที่ว่าน่าจะมี sup เยอะครับมันมี sup โกฮังพิโกโลช่อง3ผมด้วยแล้วก็ sup จากโกคูเวอร์ซีด้วยมันก็เลยดูแรงนะฮะถ้าแบบไม่ได้จัดเวอร์อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้จัดเลี้ยงโกฮังมากเนี่ยผมว่า damage ปกติของโกฮังคงประมาณ8ล้าน9ล้านป่ะไม่น่าจะดัน11ล้านง่ายๆขนาดนั้นแต่ถ้าเล่นในทีมอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ทำได้นะคือ rotation อย่างเมื่อกี้ครับ rotation แบบเมื่อกี้ไม่ใช่ rotation ที่แบบ ทำอะไรได้ยากอะ่ะคือคุณแค่จัดทีมแบบผมอะ่ะแล้วก็แค่ให้ตำแหน่งมันลงตัวมันก็ทำ11ล้านได้แล้วไงดังนั้นจะบอกว่าเป็นตำแหน่งเพ้อฝันมันก็ไม่ใช่เหมือนกันนะก็เป็นตำแหน่งของทีมนี้เหมือนกันที่แบบสามารถเกิดขึ้นได้จริงๆในการเล่นนะครับแต่ที่มันจะไม่ได้เกิดขึ้นก็เพราะว่าทีมอย่างนี้มันไม่น่าจะไหวในพวกด่านยากๆสมัยใหม่มากกว่านะด่านเก่าๆเนี่ยพอได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการใช้ item 2ชิ้นไปเลยเนาะเพื่อเอาชัวร์ด้านการป้องกันนะครับ defense ตั้งต้นเนี่ย 240,000 ขึ้นมาหลัก 40,000 นะจากตอนแรกตั้งต้น 200,000 เท่านั้น ประมาณนี้อ่ะโกฮังเปิดไปก่อนนะครับ ฟับ แล้วก็โกคูเปิดตาม ลองดูซิว่า damage ของโกฮังเนี่ยจะยิงหลักเท่าไหร่ในตอนนี้เพราะว่าจะได้ damage เพิ่มด้วยนะตอนเลือดต่ำครั้งแรกนะครับ11ล้านเท่าทุนเท่าเดิมเป๊ะๆสงสัยไม่มี sup จากโกฮังพิโกโลแต่อันนี้จะ critical แน่นอน 100% นะครับตอนเลือดต่ำคือมันคีแน่ๆแล้วก็ติดหลบด้วยอันนี้หลบไม่เกี่ยวนะหลบจากกระดานที่เราอัพมาเองนะอันนี้ ใน passive โกฮังไม่มีหลบนะครับ คือก็จะเห็นได้ว่าต่อให้เลือดต่ำเนี่ยผมว่าตอนไอโกฮังเลือดต่ำเนี่ย เราอาจจะคาดหวังกับ damage เกินไปหรือเปล่าคือเลือดต่ำมันได้ ATK ก็จริงแต่ว่าด้วยคำที่ว่ามันได้มา 58% แบบตั้งต้นนะครับผม คือไอ้ 58% ตอนเลือดต่ำตรงเนี้ยครับ มันเป็นการบวกให้ตอนตั้งต้นไงไม่ได้บวกให้หลังยิงเหมือนกับก้อนที่แล้วที่แบบเราอ่านใน passive ก้อนหลังๆก้อนก่อนหน้านั้นอะ ไอ้ที่มันได้บวก ATK 58 ตอนยิงท่าใหญ่ตอนยิงท่าไม้ตายเนี่ยอันนี้คือก้อนบวกหลังยิงแต่ด้วยความที่ว่าเนี่ยพอเราเลือดต่ำ58เนี่ยมันได้อะไรครับมันได้คีบวก12มันได้ critical 100% อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราควรจะโฟกัสมากกว่า จริงที่ว่าได้ ATK Defense เพิ่มแต่ว่าเป็นแค่การบวกตั้งต้นนะครับเลยไม่แปลกที่ว่าเมื่อกี้เราส่อง Defense โกฮังไปอ่ะ คือ Defense มันอ่ะไม่ต่างกันเท่าไหร่เพราะ turn ก่อนหน้านี้ก่อนได้ passive เลือดต่ำอ่ะมันก็ 200,000 พอเลือดต่ำกว่า58เปลี่ยนจาก 200,000 เป็น 240,000 ซึ่งความต่างกันมันก็ไม่ได้ต่างขนาดนั้นเพราะมันเป็นการตั้งต้นนะเนาะ ก็เข้าใจได้อยู่นะครับ มันมีความเกี่ยวข้องด้วยว่าเราไม่ได้มี sup หนักเหมือนก่อนหน้านั้นด้วยไงแต่สุดท้ายเนี่ยสุดท้ายคือ damage มันก็ยังคงดูแรงอยู่ดีนะแบบยิง11ล้านได้อะ มันก็ยังคงแรงสำหรับตัวละครตัวฟรีตัวหนึ่งที่แบบ11ล้านแล้วลุ้นคีได้เลยไม่ต้องอะไรมากครับลุ้นคี high chance ได้แล้วยิ่งคุณเลือดต่ำเงื่อนไข passive ตรงนี้ทำงานอ่ะคือไม่ต้องลุ้นคีเลยคีแน่ๆ 100% ซึ่ง11ล้านคี 100% เนี่ย สมัยนี้ก็ยังดูหรูอยู่นะผมว่า ต่อให้เป็นยุคสมัยที่ว่าต้องตีหลัก10ล้านแล้วติดเบิ้ล10ล้านอะไรของมันกันไปแล้วต้องตีแบบขั้นต่ำใน meta แต่ยากอะนะต้องตีแบบสัก 20-30 ล้านกันแล้วอะ แต่ของโกฮังซูเปอร์แมนตัวนี้เป็นตัวฟรีผ่าน battle นะครับได้แค่นี้ก็ถือว่าดีแค่ไหนแล้วผมว่า ผ่านอยู่เหมือนกันเอาละครับรอบนี้มาลองย้ายเล่นในด่านของเซลแม็กเรสโซนะครับเปิดมา turn แรกเลยพร้อมกับคุณพ่อของเขาแล้วก็เป็น turn ที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนักเพราะว่าสีแดงแบบ double นะ double ดอ เจอสีฟ้ารอบแรกแล้วก็สีแดง2ตัวคือกูฟินเลยทันทีนะครับใช้ item แป๊บหนึ่ง แล้วใครมันจะแทงดักหน้าได้เนี่ยกูถามเลยโอ้โหมาถึงก็นั่นแหละมาถึงก็ตั้งคำถามแล้ว ตั้งคำถามกับการมีชีวิตอยู่ ให้โกคูเบอร์ซีไปแทงก็ 150,000 defense มันนะกัน damage 40 ตายแน่ๆเลย แต่อย่างน้อยอ่ะถ้ามันจะตายนะถ้ามันจะโดนถ้ามันเกือบตายอ่ะมันก็จะ run passive โกฮังทันทีนะครับเพราะว่า passive โกฮังเนี่ยมันสามารถ run ใน turn ได้เลยเพราะเขาไม่ได้เขียนว่าเมื่อคุณเลือดประมาณ58หรือต่ำกว่าเมื่อเริ่ม turn ไงมันเขียนแค่แบบแค่นั้นคือตอนเลือดต่ำกว่า58ไม่ได้เขียนว่าตอนตั้งต้นนะครับดังนั้นเนี่ยคุณสามารถให้ตัวละครใน turn ตัวอื่นเนี่ยไปโดนตีจนเจ็บได้เพื่อให้โกฮังเนี่ยทำ passive ได้เลยใน turn นี้ทันทีนะ ถ้าหากว่าโกคูเนี่ย มันโดนอัดไม้ตายมาตอนด้านหลังตรงเนี้ยแล้วเราเจ็บ โกฮังเนี่ยได้ passive กัน damage ทุกอย่างเต็มที่แต่ยังไม่ได้นะครับอันนี้ยังไม่ต่ำกว่า58 damage 7.6 ล้านนะ นี่แหละ อันนี้คือมี sup จากโกคูเวอร์ซีด้วยแล้วก็มีลิงก์ LR อะไรก็ว่านไปลิงก์กับพ่อกันเองนะครับเกือบ8ล้าน ไม่ติดคีนะแต่ติดเบิ้ลนะ4ล้านนะครับ เสียดายที่ว่าการติดเบิ้ลมันไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะมันแค่แบบมันแค่ได้ตีเพิ่มเฉยๆอะ โดนไม้ตายอัดเข้ามาแต่ผมว่าน่าจะไม่โดนแรงมากเพราะว่าหลังยิงโกฮังมี defense เยอะอยู่ 120,000ก็พอได้นะครับใช้ item ไปชิ้นหนึ่งก็รับได้อยู่ เพราะคิดว่าหลังยิงอะโกฮังด้วยความที่ว่ามีบวกทั้งท่าไม้ตายใหญ่กับ 58% 2 ก้อนหลังยิงเนี่ย คือมันคงดันให้ defense โกฮังไปประมาณหลัก 400,000 500,000 ได้เลยอะผมเชื่ออย่างนั้นนะ สำหรับ defense ของโกฮังหลังจากโจมตีท่าไม้ตายใหญ่นะ น่าจะประมาณ 500,000 400,000 ได้ครับ ซึ่งก็ไม่น่าเกลียดเลย มาเดี๋ยวเราเล่นต่อนะครับ เรามี item ป้องกันอยู่แล้วก็ turn นี้อาจจะรอดนะไม่น่าจะตายมั้ง ถ้าตายก็ดีจะได้ชุบไปเลยแต่ว่าผมคิดว่าไม่น่าตายอ่ะ ผมคิดว่ามันคงรอดกัน <laughs> มันคงไม่น่าตายกันน่าจะรอดมาถึงโดนดักเลยอันนี้ตายแล้วถ้าโดนดักหน้าอย่างเงี้ยอันนี้ตายแน่ๆนะครับ โชคดีปีชวดเรียบร้อย 280,000 เอาเลยครับกลับมาอีกรอบนึง เซลแม็กเปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้ว ก็ ผมคงต้องใช้เทมอีกรอบป่ะแหละคือถ้าไม่ใช้มันก็ตายได้ไง ถ้าไม่ใช้มันโดนตายได้จริงๆอะเนาะ ต้องใช้ครับไม่ใช้คืออันตรายอันตราย เดี๋ยวนะไอโกคูเวอร์ชัน C นี่มันหลังโจมตีมันได้คิบวกเท่าไหร่นะ โอเคคิบวก3เมื่อโจมตีใส่ตัวละครตัวร้ายก็จัดไป เก็บแค่นี้พอแล้วก็ให้โกฮังยิงไม้ตายนี้ไปแต่เดี๋ยวนะ แล้วโกคูโกฮังภาคเซลมันจะไม่ได้ยิงไม้ตายเพราะลูกแก้วแม่งเซตอย่างแย่เลย <laughs> กูเห็นนะไม่ใช่ไม่เห็นเอาล่ะครับไอเทมอีกชิ้นหนึ่งทับไปกันตายไว้กันเหนียวกันเหนียว มา ถ้ามันโดนอัดหน้าไม้ตายใส่โกคูเบอร์ซีก็น่าจะ run passive โกฮังทันทีนะครับแต่ไม่โดนนะครับจบแล้ว อย่างนี้คือหลังโกคูมันยิงอ่ะมันถึกไงผมก็เลยคิดว่ามันก็ยังคงไม่เจ็บตอนให้มันเลือดต่ำกว่า58ได้หรอกยังไงก็รอดอยู่แล้ว ต่อให้โดนยิงไม่ตายอัดเข้ามาตอนนี้นะก็คงเข้าแค่แบบประมาณ100,000อย่างเงี้ยเชื่อเลยชนะสีด้วยครับ ไหนลองดูสิ100,000แสน up ไม่เข้าเลย <laughs> พลังของการชนะสี damage 9ล้านนะครับรอบนี้ ทำไมมันแรงขึ้นเป็นหลัก9ล้านเลยวะ งง เมื่อกี้ยังนั่นอยู่เลย7ล้านอ๋อมีซับไงมีซับข้าม turn จากโกฮังพิโกโลนะครับอันนี้ลืมไปแล้วก็ติดเบิ้ลติดคิด้วยนะครับ เหมือน turn เมื่อกี้เลย คือถ้าเกิดว่าคุณอัพเบิ้ลนะแล้วมันติดเบิ้ลเนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่มี damage ที่ดูแรงใช้ได้นะยิงแบบประมาณ8ล้านถึง10ล้านอะไรก็มีเบิ้ลตามมาที่หลักประมาณ4ล้าน5ล้านอะไรเงี้ยมันก็โอเคเลย เพราะอีกอย่างคือมันลุ้นคีได้ครับ ไม่ใช่ว่าจะคียากหรืออะไรมันลุ้นคีได้แหละมันก็เลยดูดีเนาะ มา เดี๋ยวแผน turn นี้ก็คือผมอยากจะเลือดต่ำให้ได้จะได้ให้ turn หน้าเนี่ยโกฮังเป็นตัวละครที่เอาไว้ช่วยแทงด้วยนะเพราะว่าโกฮังตอนเลือดต่ำมันมีกัน damage 58เนี่ยซึ่งไอการป้องกัน damage 58% เนี่ยมันเอาไว้พลิกเกมได้นะเว้ยบางสถานการณ์น่ะคือต่อให้เป็นตัวฟรีก็ตามแต่ว่ากัน damage 58อ่ะแล้วแบบบวกกับ defense หลังยิงของน้องโกฮังเนี่ยมันก็เยอะไงผมเลยคิดว่า defense ของโกฮังหลังจากเลือดต่ำเนี่ยมันใช้เอาไว้แบบพลิกสถานการณ์ได้ จะบอกพลิกเกมไหมมันก็แบบเชิงๆนั่นแหละมั้งแล้วแต่จังหวะด้วยแหละครับมันก็ไม่ได้ทำง่ายมันทำยากด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยว อย่างนี้แล้วกัน ยังไงก็ต้องเอาความเสี่ยงมาให้มันน้อยสุดไว้ก่อนเราไม่อยากเสี่ยงเยอะนะฮะมาเซลแม็กอัดไม้ตายใส่โกคูเข้ามา จะได้เลือดต่ำกว่า58ติดเบิ้ล <laughs> กูนึกว่ากูจะโดนไม้ตายและโกคูไคโอเคนแม่งติดเบิ้ล6.7 ล้าน ไอ้ยาโกคูไคโอเคนผมนี่ 55% นะครับ ไม่ได้มีผลเส้นทางหรืออะไรแต่ว่าโอ้ดูดีใช้ได้เลยในด้าน damage นะฮะ ไม่โดนไม้ตายโอเคขอบคุณมาก มาขอบคุณมากจริงๆนี่แหละคือมันก็แลกกับเงื่อนไขมันก็ คือผมไม่ค่อยชอบเงื่อนไขเลือดต่ำอย่างนี้แหละ คือมันดูเหมือนแบบไม่ได้มีปัญหาอะไรดูทำง่ายๆดูทำไม่ได้ยากมากแต่เล่นจริงอ่ะ มันคือจังหวะไงในการเล่นเกมจริง gameplay อ่ะทุกอย่างอ่ะล้วนขึ้นอยู่กับจังหวะหมดเลยทั้งโอกาสต่างๆนานาเนี่ย คือมันสามารถมีสิทธิ์ที่ว่ามันจะไม่เกิดขึ้นเลยอ่ะ ในการที่ว่าเราจะต้องเลือดต่ำกว่า58อะไรเงี้ยแต่เหมือนว่าเราจะเลือดต่ำกว่า58เลยนะครับ เพราะว่าโกฮังคิเต็มหลอด24คิเลย item แล้วก็หมดไปแล้วด้วยนะครับคงมีแค่ทางเดียวก็คือให้โกฮังเด็กไปแท้งอย่างนี้แหละน่าจะ work สุดแล้วนะครับแล้วก็ให้โกฮังพลิก sup ช่อง3 boost ATK Defense เข้าไปประมาณนั้นน่าจะโอเค อ่ะเราสามารถเช็ค passive โกฮังที่ว่าดู defense ตั้งต้นนะครับอันเนี้ย240,000อันนี้คือได้ passive แน่ๆได้กัน damage ได้คี100%ทุกอย่างเต็มที่นะครับจัดไป ตามนั้นเลย มา ดูซิว่ารอบนี้ damage โกฮังเท่าไหร่นะครับน่าจะแรงกว่าครั้งก่อนเพราะว่ามี sup ช่อง3จากฮังพิกด้วยนะฮะ มา เท่าไหร่เอ่ย ชึบ12ล้านแรงขึ้นมานิดหน่อย12ล้านติดคี 100% ถ้าเบิ้ลเส้นทางมานะจะขอบคุณมากๆครับ พลังซูเปอร์แมนได้ไปหลอดหนึ่งแล้วติดเบิ้ลใช่ไหมไม่ติดแต่โดนไม้ตายซึ่งไม่เข้าแน่นอนนะครับเพราะว่าหลังยิง defense ไป 500,000 น่ะกัน damage 58% turn นี้ยังไงก็ไม่เข้าชนะสีด้วยนะฮะ โอเคโกคูเวอร์ซี7 ล้าน 7ไอหมอนี่ก็ยังเอาเรื่องอยู่นะยังไม่แบบ ยังไม่ได้ดูตีเบาอะไรนะพอเจอตัวร้ายแม่งตีแรงมากเลย ยิง7ล้านอะไรเงี้ยโอ้โหแรงชิบหาย ตัวฟรีแบบที่มีมานานมากอะ สมัยมาใหม่คือเป็นตัวฟรีที่ดีที่สุดเลยก็พูดได้โกคูเวอร์ชัน C เนี่ยนะโกคูหมัดซาลาเปานะครับ โอเค ทีนี้ก็คือเราน่าจะรอดไปได้อย่างแน่นอนโดนแสนเดียวไม่เจ็บไม่คัน จงเป็นศึกตัดสินว่าจะติดหรือไม่ติดถ้าไม่ติดกูเดี้ยงถ้าติดกูรอดฮึบ เต็มเต็ม Maximum Buster เต็มเต็มตามนั้นแหละครับผมก็809,000นะครับซึ่งนี่ก็คือคลิปของโกฮัง Prime Battle EZA ถือว่าดูดีขึ้น นะฮะเอาไว้เล่น เหมือนเดิมพวกตัวละครตัวเนี้ยคือในกิจกรรมเนี่ยนะทั้งตัวกาชาตัวฟรีอ่ะอย่างเบนะป่าคลิปก่อนน่ะมันเก่งนะตัวนี้ก็เก่งนะ Prime Battle โกฮังก็เก่งแต่แบบในเมื่อเราเล่นผ่าน end game ได้หลายด่านไปแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรให้เราไปทำไงมันก็แค่แบบได้ตัวละครเอามาอัพขั้นใหม่รอตัวละครตัวใหม่อะไรเงี้ยต้องรอพวกด่านยากๆเข้ามาใหม่หรือว่าพวก mission ที่เกมเขาอัปเดตเข้ามาอย่างเงี้ยถึงจะมีอะไรให้แบบเอาตัวละครอย่างโกฮังอย่างเงี้ยมีงานไปทำไปเล่นนะครับ ซึ่งก็ต้องเป็นเฉพาะที่ว่าแบบเป็นงานตรง cat ของโกฮังด้วยไงงานตรง cat ของพวกตัวละครที่ว่ามาด้วยถ้ามันเล่นไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่ได้ มีผลประโยชน์อะไรไงในการเอาไปเล่นนะครับสรุปก็คือนอนคลังเอาไว้ง่ายตอนนี้คงไม่ได้หยิบไปใช้งานแต่ว่าเก่งนะครับเก่งขึ้นเยอะมีการ damage มีอะไรเล่นกับโกคูเนาะ เล่นในทีมนี่แหละทีมไซยาซาก้าจัดได้แล้วก็ใช้โกคูอยู่ในทีมสัก2ตัว3ตัวก็โอเคแล้วนะครับไม่ต้องจัดเยอะเหมือนผมก็ได้ ที่ผมจัดมากี่ตัววะเนี่ยโกคู 1 2 3 4มี4ตัว ใส่สัก3ตัวก็โอเคแล้วเล่นมันแยก role กัน3ตัวเนี่ยกำลังโอเค3ตัวหรือ2ตัวก็ได้ไปใส่พวกพิโกโลมาแบกทีมน่าจะโอเคกว่ามั้ง ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครมีความเห็นยังไงกับโกฮังพาเมเทิล EZA เนี่ยมาลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันไซยาเดย์รอเราอยู่นะครับทุกคนไป บ๊ายบาย